Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. It's the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie.
想对你说句晚安，对你说句晚安，晚安，晚安。
ถ้าเธอไม่ชอบกระเทียม เราให้หอมก็ได้นะ
Did you know เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ารีเบคก้าโซนินักว่ายน้ำหญิงชาวอเมริกัน เป็นเจ้าของสถิติโอลิมปิกท่ากบ สองร้อย เมตร ด้วยเวลา สอง นาที สิบเก้าจุดห้าเก้า วินาทีค่ะ ซึ่งทำได้ในโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนค่ะ
เย้เอ้ย Good morning Morning ไหน อืม เอ้ยตื่นไวจังเยยเมจินี่นะ Good morning ค่ะ เอ๊หาวเยย หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ ฝันดีวะคะ Good night.